โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการแต่ เคออนเกมเมอร์นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่เกมเดิมนะครับ เกม Rodeo Stemped นะครับผม ผมพูดจนชินแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำคลิปที่สี่กันเลยนะครับ เห็นเวลาว่างเลยทำคลิป ออกมาออกมาบ่อยนะครับผม เพราะว่ามีเวลาว่างมาก นะครับผม มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เปิดสัตว์ โอเคครับ ได้ร้อยสิบห้าบาท ได้ตังค์เยอะว่ะ แล้วผมก็ได้จับช้างใหม่ด้วยนะครับ ช้างพระราชินีเนี่ยครับ เอาให้หาย ช้างนี้นะครับ เอา เห็นไหมครับ ช้างพระราชินีเนี่ยครับผมจับได้นอกรอบนะครับผม ผมก็ เล่นเก็บตังค์อยู่ดีก็ได้มาเฉยเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้น้องผมพูดนะครับผม มาดูกัน มา มาเล่นกันเลย ไปแล้วครับผม นั่นเป็นเสียงอื่นรบกวนผู้ขออภัยในบัดที่นี้ด้วยนะครับ มา ไฟไฟเหมือนเดิมครับผม จับนกนี่ต่อ เยี่ยม โอเค ไปได้ดีแล้วครับผม วิ่งต่อ วิ่งต่อ จับ เรียบร้อยแล้วไง เอาแล้วไง ตัด อืม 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 โอเค กระโดด กระโดดไปเรื่อยๆ กระโดดเล่นๆครับผม วันนี้ผมจะสับ จับสัตว์ตัวนึงให้ได้นะครับผม อี พี ที่สามด้วยไง วิ่ง โอ้ยเชี่ยจับได้แล้ว เป็นไง เสีย เซียนเหมือนเรียนมา เซียน เซียน ไป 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 ผมเซียนแล้วพี่ จับ โอเค ไป วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม เกือบชนครับผม ชนจนได้ครับ โอเค ชนจนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผม รอเวลาหา mission ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาปลดล็อกกัน โอเค โอเคครับผม ผมก็ได้รอมาแล้วนะครับ สี่ชั่วโมงกว่าเนี่ย โอเค ก็จะมาดูกันว่าจะได้อะไรต่อ มาดูกันเลยครับ โอเค จับนี่ได้ เขาไปทำ mission นะครับผม วิ่งให้ไปถึง สามพัน ไมล์ใช่ไหม ผมถึง สองพัน ไมล์ผมก็รู้แล้ว สามพัน ไมล์นี่มันเยอะเกิน โอเคนะครับ วิ่งกันต่อแล้วครับผม สามพัน ไมล์เนี่ยผมขอให้ได้ตัว สามพัน ไมล์เนี่ยผมขอให้ได้ตัวใหม่บ้างเถอะ นั่นไง ข้ามแมมมอส อืม เอาตัง เอาตัง เยี่ยม จับ จับ กระโดด เฮ้ย นิว เฮ้ย จับได้แล้ว อ้าว ห้าสิบเหรียญครับผม จับ อ๋อเหรอ ไม่น่าเลยครับผม วิ่งกันต่อเลยนะครับ อะไรอะ Buffalo Fall Online Time Water Buffalo Fall on Online but โอเค ไม่รู้อ่านไม่ออก ทำไมให้ใช้ Buffalo สามร้อยไมล์เลยเหรอ ไม่รู้อะไรของมัน สามร้อยไมล์หรือสามพันไมล์ก็ไม่รู้ mission นี้ยากมาก ไม่รู้เหมือนกัน อือจับ นี่ โอเค เสียงผมเบาหน่อย ผมขอโทษด้วย เพราะว่าเดี๋ยวแม่ผมด่า ผม อยู่ห้องไง โอเค เดินตรงไปต่อ โอ๊ย ตัวนิ้ว ตัวนิ้ว ตัวนิ้วไม่ช้าง โอ้ my god ข้ามอีกแล้วครับผม พลาดอีกแล้ว พลาดอีกแล้วครับผม พลาดนิวสองตัว โอ้ my god เยี่ยม จับได้ วิ่ง วิ่ง ฟ้าสตาร์ท เออ ดู โอเค มา โอเค ผม โอเคครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ผม mission มันยากมากแต่ละ mission ไม่รู้ให้ทำอะไร ไม่รู้ให้ทำอะไรไม่รู้ให้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า mission นี้จะทำอะไรนะ ยังงงเลย วิ่งผ่าน โอเค โอเคตัวนิวอยู่ด้านหน้าครับผม นิวอยู่ด้านหน้าจับ โอเคครับผมได้แล้วครับผมติดแน่ครับผม โอเคครับผมติดติดติด จับติดแล้วครับผมได้ตัวใหม่แล้ว ถ่ายแชร์เรียบร้อยครับผม ไปกันต่อนะ โอเคครับมีตัวนิวอีกตัวนึงครับผม โอเค โอเคครับ จับได้อีกแล้วครับผมโคตรเจ๋งอ่ะ ก่อน โอ้ นี่มันเช้าแล้ววะเนี่ย ถ่ายครับผมถ่ายติดต้นไม้ด้วย แวบเข้าให้จับครับผมได้สองตัวแล้วครับตัวนี้ ครับผมเข้ามากระโดดไปครับผม ครับผมเดินกันต่อ โอเค ผมจะเอาสักสามตัว แวบเข้าให้ ผมขอเดี๋ยวผมดูคลิป โอเคไปต่อ ไปต่อ ผมต้องไป เกมนี้เกมนี้ไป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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาได้สวยแล้วไป เออผมขอดูคลิปก่อนนะครับ โอเค โอเคครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปดูคลิปมานะครับ มา จะไปสักสองตัวดิจะได้ไหมมาสองตัว สองตัว ไปไป อืมไปไกลไปไกลๆไปไกลๆ จับสัตว์มานะ วิ่งกันต่อครับผม จะไปวิ่งไปนะครับ โอเค โอ้เมื่อกี้ได้สองตัว เดี๋ยวจะมีสามตัวภายในไม่ช้าแน่ๆ ไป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 เร็วเร็วเร็ว โอ้สามตัวที่สามตัวที่สามได้มาแล้วครับผม โอเคโอเคโอเคโอ้โอเค โอเคครับผมจับตัวที่สามได้แล้วครับผม ใช่สิครับรอทำไม แวบจับ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ ไปกันต่อครับผม เฮ้ยเอาสักสี่ตัวดิเอา โอ้ได้คืบจะเอาสองนะครับผม ไปต่อ จับควายตัวนี้ โอ้ครับผม ม้าลายตัวนิว ตัวนิวตัวนิวเอาสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว ตัวใหม่ตัวที่สี่ครับผมโอ้โห โอ้ยูนิคอร์นตอนถ่ายตรงนี้ดีกว่า ง้อติดควายอีกแล้วเซลฟี่ควาย เฮ้ยไปต่อไปต่อเอาห้าเลยวะ เอาว่าไงเรา ที่คืบจะเอาสองทุกทีเลย โอเคนะครับทะลุสถิติตัวเองได้แล้วครับผม เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีตัวมาใหม่แน่ผมรู้ว่า โอเคสาม เดี๋ยวก่อนไปไปไป โอเคครับผมดูคลิปครับผมไป โอเคไปไป ไป โอเคครับผมขอดูโอเคครับผมเมื่อกี้ผมไปดูคลิปมานะครับผม คลิปเพื่อจะ มา เดี๋ยวครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าได้ตัวใหม่คือถือว่าฟุกครับผมถ้าได้ตัวใหม่คือได้หกตัวแล้วครับ โอ้โหคลิปนี้ได้ได้ตัวหนึ่งเยอะมาก โอ้ จับลืบห้องครับผมจับลืบห้องไปต่อไปต่อ ไปไปไป เยี่ยมเยี่ยม ทำไมผมถึงชอบจับควายพวกนี้คุณเห็นไหมถ้าคุณจับสัตว์ควายที่มัน เหมือนตัวแปลกครับคุณจับดูรอดทีนี้มันจะให้หมวกครับผมมันจะให้อักษรหมวกแล้วก็มันจะมี mission ว่าทำไม ถึงดำหมวกอะไรถึงแบบนี้นี่พอพอจับตัวนี้นะครับมันก็จะได้หมวกแบบนี้ครับผม โอเคครับผมคลิปไว้ครับผม โอเคครับผมโอเคครับตัวนิ้วมาอยู่ด้านหน้าครับผม ตัวที่หก ตัวที่หกติดไหมติดไหม ติดไหมติดไหมติดไหม โอ้ my god ติดไหมติดไหมครับผมติดไหมติดไหมติดไหม ติดอยู่แล้วติดอยู่แล้วติดครับผม ตัวที่หกโอ้ my god โอ้โห วันนี้ผมซัดไปหกตัว โคตรดีใจ โอ้ my god โอ้โห นี่มันเสียแล้ว โอเค ไปต่อ โอเคครับผม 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 ได้หมวกใหม่ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นหมวกว่าคุณจับ elephant ครบคุณได้หมวกนะครับ โอเค เยี่ยมครับผม สำหรับวันนี้ก็ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ซัดจับสัตว์ไป หกตัวครับผม โห เป็นคลิปแรกที่จับสัตว์ได้เยอะขนาดนี้ครับผม คลิปหน้าจะ คลิปหน้าผมจะไปเปิด map ดูนะครับ ไม่ใช่เปิดด่านต่อไปนะครับผม ว่าจะมีตัวอะไรในด่านใหม่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย